กลับมาอีกครั้งกับนิทรรศการสุดยิ่งใหญ่ CA Showcase Live from Home กับ สี่สิบ กว่าผลงานของนักศึกษาชั้นปีที่ สอง ถึงปีที่ สี่ สาขาวิชาสื่อดิจิทัล ของวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา ทั้งรายการสาระดีที่มาในรูปแบบ สาม นาทีให้ความรู้ ภาพยนตร์สั้นเน้นขายให้ไอเดีย สิบห้า วินาทีก็อินได้
ฮัลโหลครับพี่ ครับกำลังไปแล้วครับ ของรอบนี้เด็ดเหมือนเดิมนะครับพี่
ภาพยนตร์สั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาที่ครบรส
บ้านหลังนี้นี่มัน
ทั้งหลอน มัน ฮ่า ภาพยนตร์สั้นแอคชั่นสุด create
ใครไปถึงช้าเลี้ยงข้าวเว้ย
แค่ไปกินข้าวก็มันได้ ภาพยนตร์สั้นแนวสยองขวัญเราก็มี ระวังนอนอยู่ดีๆ มันก็โผล่มา ยังมีอีก ละครเวทีเราก็มีด้วย ซึ่งมาในตรีมโควิด สิบเก้า ที่ถูกรังสรรค์ออกมาในรูปแบบต่างๆ ที่น่าจับตามอง และไฮไลท์เด็ดของงานในทุกๆปี นั่นก็คือภาพยนตร์ thesis สุดคุณภาพ ของนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า เรื่อง Life of the Grey Again please.
เนี่ยเหรอ คนที่บอกว่าไม่เคยทำร้ายครอบครัว
Once a Family. มนรักผักอินทรีย์ และหน้ากากปลาทอง โดยจะมาในรูปแบบออนไลน์ ตลอด สอง สัปดาห์นี้ และพิเศษสุดพบกับไลฟ์สดงาน thesis ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ ได้ที่เพจ Digital Media Stick แล้วเจอกัน CA Showcase Live from Home.